สวัสดีครับเพื่อนๆ 1989 รายการจอมเกลือนะครับ วันนี้ผมจะมาทำภารกิจกับลูกชายนะฮะในการตามล่าหาการ์ดมาสค์ไรเดอร์สุดแรสีทองที่มีลายเซ็นนะครับเพื่อนๆนะเราจะมาตามล่ากันที่เซเว่นนะฮะอันนี้เป็นเซเว่นสาขาแรกนะ ผมเห็นอยู่ใน shelf 4ซองเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะเลยเหมามาหมดเลย4ซองนะครับเพื่อนๆจัดมาแล้วนะฮะการ์ดมาสค์ไรเดอร์นะฮะซองละ20 บาทนะ4ซองก็80 บาทนะครับเพื่อนๆโอเค แกะมาแล้วนะฮะ ไป ลุยกันเลยนะฮะสำหรับซองแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้น้องเขาก่อนนะครับ เพราะว่าน้องเขายังแกะไม่ได้นะ มือยังไม่แข็งพอนะครับเพื่อนๆ มาเดี๋ยวป๊าป๊าแกะให้นะฮะ มา เร็วเร็วเร็วมา <laughs> อึดอึดโอ้ยอ้าวแกะมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ผมเห็นขอบแปลกๆนะ เป็นการ์ดพิเศษแน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นการ์ดอะไรนะ เดี๋ยวลองแกะกันดูเลยดีกว่านะครับ มาลุ้นกันเลยนะฮะ ค่อยๆแกะมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะ โอ้โห <laughs> น้องเจอการ์ดสีทองนะโหเต้นเล่าใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆนะ สำหรับลายนี้จะเป็นการ์ด TR นะครับเพื่อนๆ Triple R นะครับเพื่อนๆขายกันอยู่ที่250 บาทนะในท้องตลาดนะครับเพื่อนๆนะ โอ้โห ดวงดีสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ เปิดมาก็เจอการ์ดทองเลยนะครับ วันนี้มาและดวงของเรานะฮะซองที่2นะฮะเปิดกันเลยนะครับ มาลุยกันเลย อันนี้การ์ดธรรมดานะ ขอบมันธรรมดานะ อีกใบนึงล่ะ ธรรมดานะครับเพื่อนๆซองที่2ธรรมดานะ เมื่อกี้เราได้250 บาทลบ80 บาทก็ตอนนี้เรากำไรอยู่170 บาทนะ เรามาดูกันคลิปว่าเราจะเปิดการ์ดมาสค์ไรเดอร์เนี่ยจะได้กำไรหรือเกลือกันแน่นะครับเพื่อนๆนะ ซองที่3แกะมาแล้วนะฮะ การ์ดธรรมดานะเพื่อนๆนะ มาลุ้นอีก1ใบ อันนี้ก็การ์ดธรรมดาเหมือนกันเนาะ โอ้โห ยากจริงๆนะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่าใน8ซองหรือ1แพ็คเนี่ยมันจะมีการ์ด พิเศษแค่1ใบนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้ซองที่4ซองสุดท้ายนะครับสำหรับสาขานี้นะ ดูแล้วนี่ มันทำไมมันหนากว่าปกตินะ เป็นการ์ดพิเศษหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนะ โอ้ยการ์ดธรรมดา เอ๊ะทำไมมันหนานะ อันนี้ก็ธรรมดานะครับเพื่อนๆจบกันมาแล้วนะฮะสาขาแรกนะฮะ4ซองนะฮะเจอการ์ด ทอง1ใบนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห ดวงโคตรดีอ่ะเพื่อนๆเอ้ย ไหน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 เอามาโชว์สินี่ไงนะฮะการ์ด TR ทองนะครับ สวยงามมากเลยนะน่าเก็บสะสมสุดๆเลยนะโชว์ก่อนนะฮะ นี่เลย <laughs> โอเคระหว่างทางเราก็เติมพลังกันไปด้วยขนมนะ แล้วก็ผมก็ให้กินนิดนึงนะ เห็นเปิดเยอะก็อยากกินก็เลยให้กินนิดเดียวนะครับเด็กๆอย่าไปกินเยอะนะมาลุยกันต่อกันที่สาขา2นะฮะเพื่อนๆ เซเว่นสาขา2นะ ไปลุยกันเลยสำหรับสาขานี้นะฮะมีอยู่5ซองใน shelf นะฮะเหมามาให้หมดนะครับ มาให้หมด5ซองนะครับเพื่อนๆนะ5ซองก็เท่าไหร่ ซองละ20 บาทก็100 บาทเพื่อนนะ ลบไปอีก100นะตอนนี้เราบวกไป70 บาทเองนะครับเพื่อนๆ มาแกะกันมาแล้วนะครับ5ซอง อ่ะจัดมานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นซองที่5แล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นเซเว่นสาขา2นะ มาลุยกันเลยนะครับ การ์ดธรรมดาหรือเปล่า เปิดมาสิลูกมาอันนี้ธรรมดานะครับ ซองนี้เป็นการ์ดธรรมดา มา เดี๋ยวลุยกันต่อนะฮะ ลุยกันต่อซองที่6นะครับเพื่อนๆอ่ะ เปิดมาเลยครับหนู เปิดมาเลย ได้การ์ดอะไรนี้ มาแกะมาแล้วมาลุ้นกันนะครับ โอ้การ์ดธรรมดาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ต่อไปซองที่7นะครับ ลุ้นมา ลุ้นกันมา แกะมาแล้วนะครับ เห็นแวบๆนี่เป็นการ์ดธรรมดานะ อ้าว <laughs> มาสค์ไรเดอร์แบ็กอาร์นะครับเพื่อนๆนะเป็น RRS นะครับว่าลายมันเป็นเม็ดฝนนะเขาเรียกว่าเม็ดฝนนะ บวกอีก60 บาทนะเพื่อนๆนะโอ้โหดวงดีจังเลย ตอนนี้เราได้กำไรอยู่130 บาทนะ พอมาต่อกันที่ซองที่8นะเผื่อจะได้เจออีกนะ มันเหลืออยู่ในชั้น5ซองนะครับเพื่อนๆนะ ไปลุยกันเลย โอ้ยการ์ดธรรมดานะครับเพื่อน การ์ดธรรมดานะ แหม ไป เดี๋ยวลุยกันต่อนะเพื่อนๆนะ กับซองที่9นะครับ แกะมาแล้ว เป็นอะไร เป็นอะไร อ้าว <laughs> เป็นการ์ดธรรมดานะครับเพื่อนๆนะ จบกันไปแล้วนะครับ สาขานี้นะฮะ ได้การ์ด RRS Mask Rider Black R นะครับเพื่อนๆ 1ใบนะครับเพื่อนๆนะ โอ้โห ถือว่าดวงยังดีมือยังดีอยู่นะครับเพื่อนๆ มาต่อที่เซเว่นสาขา 3 นะ อันนี้เหลือ 8 ซองเต็มๆเลยนะ คาดว่าจะเป็น 1 แพ็คนะครับเพื่อนๆนะ เดาไม่ผิดก็จะมีการ์ดพิเศษ 1 ใบนะครับเพื่อนๆนะ แต่ว่าต้องซื้อตั้ง 8 แพ็ค หมดชั้นเลยนะครับ โอ้โห มาลุยกันเลย นี่นะฮะ นับก่อน 2 นะ 3 4 นะครับเพื่อนๆ 6 7 แล้วก็ 8 นะครับเพื่อนๆนะ ซองอะไร 20 บาทก็เป็น 160 บาทนะฮะ ติดลบอยู่ 30 บาทนะครับ <laughs> คุ้มไหมเนี่ย นี่นะฮะ แกะมาแล้ว โห เต็มรถเลยนะครับ มา ลุยกันต่อนะ อย่าไปย่อท้อนะ เผื่อได้การ์ดทองที่มีลายเซ็นก็มีราคาอยู่นะ แต่ผมจะเก็บสะสมนะครับเพื่อนๆนะ มา ขอให้ได้การ์ดทองนะ ซองที่ 10 นะฮะ เป็น นี่ธรรมดานะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไร อ้าว การ์ด RS ออกเลยนะครับ 1 ใบนะครับ เอาโยนทิ้งเลย <laughs> อย่าเพิ่งโยนทิ้งสิลูก นี่การ์ด RS ออก 1 ใบนะฮะ ซองที่ 11 นะ มาลุยกันต่อ คาดว่าจะมีแค่ใบเดียวนะฮะ เพราะว่าในชั้นมันมี 8 ซอง น่าจะยังไม่มีคนซื้อนะเพื่อนๆ <laughs> การ์ดธรรมดาไป ลุยกันที่ซองที่ 12 นะครับ มา แกะออกมานะฮะ หวังว่าจะมีเบิ้ลนะ แต่คิดว่าไม่น่ามีนะเพื่อน สาขานี้น่าจะไม่มีคนซื้อนะ มา ขาวไปแล้ว ขาวไปแล้ว ไป ลุยกันต่อนะ ซองที่ 13 นะเพื่อนนะ มีไหม โอ้โห ไม่มีนะครับ ขาวไป ยาวไปนะฮะ โอ้โห 14 นะครับเพื่อนๆ นี่ก็ขาวอีกแล้ว อ้าว 15 นะเพื่อนๆนะ ขาวไหม ลุ้นกัน โอ้โห ขาวอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ซองที่16นะ น่าจะมีแค่ใบเดียวแหละครับเพื่อนๆนะ การ์ดธรรมดานะ <laughs> ซองที่17นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้บวกมา5บาท <laughs> คุ้มไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห การ์ดธรรมดานะครับ เอ้ย โชว์หน่อยนะฮะ เป็น Mask Rider Stronger นะ อันนี้เป็น RS ธรรมดานะ ว้าว สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆนะ โอเค เรามาต่อกันที่สาขา4นะ โอ้โห เริ่มเมื่อยแล้ว มาลุยกันต่อเลย แต่สาขานี้นะฮะ เริ่ม มันมีเยอะจัดนะฮะ ประมาณ10กว่าซอง ผม คัดๆ แต่ซองไหนก็ไม่รู้ เอามามั่วๆไป <laughs> เอามา4ซองพอ <laughs> ขี้เกียจลุ้นเยอะแล้วครับ เพราะว่าเยอะจัดครับสาขานี้ เอามาไม่หมดนะ <laughs> เริ่มขี้เกียจเปิดแล้วครับเพื่อนๆ 4ซองนะครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้ติดลบไป30บาท เรามาลุ้นกันนะ 4ซองก็ลุ้นได้นะ อย่าไปกลัว ซองที่18นะครับเพื่อนๆ มา โอ้โห การ์ดธรรมดานะ โอ้ย การ์ดทอง การ์ดทองอยู่ไหน การ์ดทองอยู่ไหนเนี่ย <laughs> โอ้โห การ์ดธรรมดานะครับเพื่อนๆนะ มา ลุยกันต่อ ซองที่20นะ ซองรองสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ตอนนี้ผมติดลบ30บาทนะ <laughs> ขาวไปแล้วครับ และนี่ก็เป็นซองสุดท้ายของเรานะฮะ มาลุ้นกันเลย เอา โอเค ขาวเป็นที่เรียบร้อย จบกันไปแล้ว 21 ซองแล้วครับเพื่อนๆ ได้การ์ด พิเศษมา 3 ใบนะ TR1 RRS 1 RS 1 นะครับเพื่อนๆนะ อยากจะไปสาขาต่อไปนะ แต่ว่าน้องเขาหลับไปแล้วนะ <laughs> ให้น้องเขาหลับไปก่อนนะ วันนี้เปิดเพลียมากเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ก็สนุกดีนะ ถึงว่าเราไม่ได้การ์ดทองที่มีลายเซ็นก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าสนุกสนานกันไปนะครับเพื่อนๆนะ ขอฝากคำคมไว้หน่อยนะ May the salt be with you ขอความเกลือจงสถิตอยู่กับท่านนะฮะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยเราจะไปเปิดการ์ดอะไรที่ไหนอย่างไรขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จอมเกลือและช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้สนุกมากๆเลยนะ ขอให้ เพื่อนๆมีความสุขมากๆกับการเปิดการ์ดนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ